ประมูลธนบัตรหายากกันบ้างค่ะ ทางอดีตตำรวจนำธนบัตรด้านเดียวออกประมูลนำเงินมารักษาโรคพาร์กินสัน แพงสุดเปิดราคาประมูลอยู่ที่ฉบับเดียว 3 ล้านบาท พันตำรวจเอกอำนวยจองคำอายุ 60 ปี อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนำธนบัตรหลายฉบับที่เก็บสะสมมานานหลายปี สมัยยังรับราชการอยู่ในพื้นที่ตำรวจภาค 5 ออกมาประมูลค่ะ โดยเฉพาะธนบัตรฉบับละ 100 บาท ที่พบว่ามีเพียงด้านหลังด้านเดียว ที่มีภาพพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ขณะที่ด้านหน้าที่ตามปกติจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10 แต่กลับพบเพียงลายน้ำปรากฏในธนบัตรให้เห็นเพียงแค่เส้นเดียว ที่ผ่านมามีการตรวจพิสูจน์แล้วค่ะว่าเป็นธนบัตรฉบับจริง
พันตำรวจเอกอำนวยบอกว่าเป็นธนบัตรที่ผิดพลาดจากการผลิต จึงเก็บสะสมไว้เป็นสิ่งที่หายาก จะนำไปประมูลที่กรุงเทพในวันที่ 6-7 ธันวาคมนี้ เนื่องจากต้องการนำเงินมารักษาอาการป่วยโรคพาร์กินสัน มีฉบับละ 100 บาท ที่มีแต่ด้านหลังไม่มีด้านหน้า ไม่ปรากฏหมายเลขบนธนบัตร เป็นธนบัตรสมัยรัชกาลที่ 10 จัดพิมพ์ปี 2561 ประมูลในราคาที่ 3 ล้านบาทฉบับละ 50 บาท รัชกาลที่ 10 มีเฉพาะด้านหน้า มีหมายเลขฉบับ ไม่มีด้านหลัง ประมูลในราคา 1 ล้านบาท ธนบัตรฉบับละ 70 บาท รัชกาลที่ 9 มีหน้าเดียว ประมูล 350,000 บาท และธนบัตรฉบับละ 100 บาทของรัชกาลที่ 9 ที่มีเพียงด้านเดียวประมูลที่ 3 ล้านบาท
นอกจากนี้ยังเก็บสะสมธนบัตรฉบับละ 1 บาท สมัยรัชกาลที่ 8 เป็นธนบัตรขวัญถุง หมวดกไก่ 9999999 ฉบับนี้สะกดคำว่าธนบัตรมีตัวการันบนตัวรอเรือ เป็นเงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ผลิตในประเทศญี่ปุ่น สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 และเป็นธนบัตรที่ระลึกหรือขวัญถุงฉบับแรกของประเทศไทย ยังไม่ได้ตั้งราคาประมูล แต่น่าจะแพงกว่าธนบัตรทั้งหมดค่ะ
ก็ถือว่าเป็นธนบัตรที่หายากจริงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มี